สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบ เมษายน ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไป สะเทือนวงการฟุตบอลไทย เมืองทองยูไนเต็ดส่งเอกนิษฐ์ ปัญญาไปลุยอุราวะเรดไดมอนส์ และมีลุ้นเซ็นสัญญาถาวร โดยมีรายงานออกมาจากสายข่าววงในเพจบีบางปะกง ได้รับการยืนยันว่า ทางผู้บริหารของทีมเมืองทองเตรียมส่งเอกนิษฐ์ ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอุราวะเรดไดมอนส์ทีมแกร่งจากญี่ปุ่น และแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปีล่าสุด โดยทางเอกนิษฐ์ ปัญญามีทักษะฟุตบอลสูงเข้าตาผู้บริหารของทีมอุราวะเรดไดมอนด์ ซึ่งทางผู้บริหารของทีมอุราวะมองว่านักเตะทีมชาติไทยรายนี้สามารถเล่นในญี่ปุ่นได้สบาย โดยการเดินทางไปครั้งนี้คือการไปทดสอบฝีเท้า ไม่แน่เราอาจจะเห็นเอกนิษฐ์ ปัญญาวาดลวดลายบนถิ่นไซตามะก็ได้ โดยก่อนหน้านี้สายข่าววงในออกมายืนยันว่าวีระเทพ ป้อมพันธ์เป็นนักเตะเมืองทองอีกรายที่จะไปทดสอบฝีเท้ากับทีมอุราวะเรดไดมอนด์ สโมสรยะโฮร์ดารุลตะซิม ยักษ์ใหญ่โต๊ะเล็กมาเลเซียบรรลุข้อตกลงคว้าตัว ธนาทูล ธาราวิโรจน์ ดาวเตะฟุตซอลทีมชาติไทยไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยการย้ายทีมครั้งนี้เป็นการเซ็นสัญญายืมตัวจากทางชลบุรีบลูเวฟหนึ่งปี สำหรับธนาดุล ธาราวิโรจน์ เจ้าตัวเคยไปค้าแข้งบนลีกสูงสุดของสเปนมาแล้ว กับทีมเดปอร์ติโว โอซาซูน่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายกลับมาเป็นขุมกำลังหลักของทีมชลบุรีบลูเวฟ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ